อันดับหนังทำเงินในอเมริกาครับวันที่ 23-25 เมษายน
ค่ะ
นะครับผม อันดับที่ 1 Mortal Kombat ครับทำรายได้ไปนะครับ
ค่ะ
ก็คือเข้าฉายสัปดาห์แรกจริงๆเขาต้องเข้าฉายพร้อมกับเรานะแต่ว่าเผอิญว่าทางบ้านเขาเนี่ยอาจจะ
ค่ะ
ค่ะ
มีปัญหานิดหน่อยก็เลยเข้าฉายในช่วงรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
อื
อ๋อช้า
ที่
ม
กว่า
ช้ากว่าเราเยอะเลยนะครับ
เขาจำได้ว่าเหมือนของบ้านเรามีรายได้เข้ามาแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ค่ะ อืม
ใช่
ที่ พี่บอยอัปเดตให้เราฟัง
ใช่ค่ะ
ใช่ครับผมก็ตอนนี้ทำรายได้ไปประมาณ
ค่ะ
22 ล้านเหรียญนะ
โอ
ค่ะ
สัปดาห์แรกนี่พุ่งเลย
้
สนุกมากค่ะเอาใจคนคอเกมเนาะ
นะครับ ก็เลือดสาดกันพอสมควรเรื่องนี้
ใช่ค่ะหัวแบะเลยอ่ะ
โอ้น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นถ้ามัน
ค่ะ
อืม
เป็น 18 บวกก็รบกวนพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับ ก็
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าจะดูในแพลตฟอร์มทางหนังต่างประเทศก็น่าจะมีอยู่นะฮะแต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าก็ต้อง
ให้คำแนะนำ
ให้ใช้ให้คำแนะนำลูกหลานหน่อยนะครับ เพราะว่ามันรุนแรงมาก
ใช่ค่ะ
ว่าอย่าไปทำตามว่าไม่ใช่ดูแล้วเสร็จปุ๊บมาถือมีดมาเลย
ใช่ค่ะ ใช่ บางฉากนี่คือตัวขาดครึ่งเลยนะคะไ
ไม่ได้ ครับ
ไม่ได้
ม่ได้
ไม่ได้นะครับโอเคอันดับที่
ไม่ได้นะคะค่ะ
2 ครับ Demon Slayer The Movie
อ๋
ค่ะ
Mugen Train
อขวัญใจเด็กทุกคนนะตอนนี้ค่ะรวมถึงหนูด้วย
โหคือเป็นข่าวเกรียวกราวกันเลย
ที่สุด ที่สุดค่ะ
นะเรื่องนี้ทำรายได้ไปอีกครับ 19 ล้านเหรียญนะ
อ๋อ
อืม
19.54 ล้านเหรียญ
ค่ะ
ถือเป็นภาพยนตร์ขวัญใจคุณหนูแล้วก็ขวัญใจ
ใช่ค่ะ
วัยรุ่นหลายๆคน
ค่ะ
ตอนนี้เด็กออกมาใส่ผ้าคลุมเป็นแบบ
นะครับ ใช่ใช่ใช่เป็นเทรนด์
นักปราบอสูรกันหมดแล้ว
นะฮะจนกระทั่งครูต้องบอกว่าพอก่อนไหมลูก
ใช่ค่ะบางโรงเรียนยึดที่มีกระแสข่าวตอนนั้นค่ะ
เพราะว่ามันไม่ใช่เสื้อกันหนาวจริงๆอะแหละ
ค่ะอาจจะไม่ใช่ฟอร์มชุดของ
อ่า
ครับ
นักเรียน
อันดับที่ 3 ครับผม Godzilla vs Kong ทำรายได้ไปอีก
ค่ะ
4.2 ล้านเหรียญนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้รายได้รวมเนี่ยกวาดไปประมาณ 86.57 ล้านเหรียญแล้ว
อืมคองนี่มาตั้งแต่ต้นเดือนเลยไหมคะเหมือนจะจำได้ว่าคอง
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เข้าตั้งแต่ต้นเดือน
โอ้ใช่ครับ ต้นเดือนตั้งแต่ก่อนสงกรานต์อีกนะ
เนาะก็ยัง
ก็ทุกคนก็แบบไปดูกันก็เฮกันเลยนะเป็นหนังที่มันมาก
ค่ะสนุกมากบู๊กันมัน
นี่ทุกเชื่อว่าบางคนเนี่ยนะ
สู้กัน
ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวด้วย
ใช่ค่ะ
หลายรอบหลายรอบ
โอ้ยหนูดูไปรอบนึงยังอยากดูอีกรอบเลยค่ะ
นะ
ครับผมก็เดี๋ยวรอดูลงว่าจะลงแพลตฟอร์มไหน
จ้ะ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีอันดับที่ 4 ครับ Nobody นะทำรายได้ไปอีก
ค่ะ
1.86 ล้านเหรียญรายได้รวมตอนนี้ 21 ล้านเหรียญแล้ว
อืม
หนังเอาแค่แนวจอห์นวิกอ่ะ
ใช่ผู้ทำเดียวกัน
ค่ะ
นะครับอันดับที่ 5 ครับ Raya and the Last Dragon
ค่ะ
ค่ะ
1.6 ล้านเหรียญนะครับรายได้รวม
หนังดิสนีย์
39 นะจะ 40 ล้านเหรียญแล้ว
โอ้โหไม่น่าเชื่อว่ากระแสก็ยังไม่ตก
ค่ะ ใช่ค่ะเรียกว่าเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์คนใหม่
ไม่ครับไม่ครับ
อืม
ในโซนเอเชียด้วย
ใช่
ค่ะ
นะที่น่าสนใจ
ค่ะ
โอเค
ทีนี้ในส่วนของทำเงินของบ้านเรา ยังไม่มีเพราะว่าโรงหนังเขาปิด
ใช่ครับ
ตามประกาศ
ค่ะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำตามนโยบายรัฐบาล
ค่ะ
ใช่
จ้ะ
นะครับผมงดเว้นไว้ก่อน